ตัวก็จะติดกันแบบนี้แหละทุกคน คือถ้าไม่มีกล้องนะหนักกว่านี้อีกบุ๋มว่า นี่แบบมีกล้องนะ จะคอยชำเลืองมองกล้องอยู่ตลอดเลย โดยเฉพาะปาย นกเขาจะไม่ค่อยเท่าไหร่ ตัวปายอ่ะเขาจะระวังตลอด ทำไมอ่ะ เป็นอะไร เป็นอะไร เป็นอะไรลูก อืม เขาระวังตัวไง อืม เขาระวังตัว เสื้อก็มีปัญหาจัง คนโก้เสื้อแขนยาวน้องเขาร้อนนะ ผิวจะเสียไง คนโก้เขาเพิ่งไป เสริมความงงความงามมา เนาะ เอ็นดูเสื้อเนี่ยมีปัญหา มันร้อนครับ มันร้อน อยาก เออต้องถอด มันจะได้เหมือนกัน จะได้สีเหลืองเหมือนกัน คนเขาจะได้รู้ว่ามาด้วยกันเหรอ อืม รู้อยู่ รู้อยู่ รู้อยู่แหละ ขิงแล้วหนึ่ง
อาจต้องขออภัยหน้าจอด้วย นะครับ แอดสู้ๆค่ะ เดินขึ้นไหวไหมแอดถ้าน้องไหวเราก็ไหวนะครับ บอกไว้เลยนะฮะถ้าน้องไหวเราจะไหวนะฮะ ถ้าน้องไหวเราก็จะไหวครับ ดีถ้าแอดแจ้งเวลา ไว้ว่าจะเริ่มไลฟ์กี่โมงเลยกดเข้ามาดูเพราะเวลาไลฟ์แอดไลฟ์จริงๆมันไม่เตือนมันไม่เออ ให้ตั้งคาดว่าแจ้งเตือนทุกโพสต์ไว้เวลามีโพสต์อะไรมันจะเตือนหมดอาจจะรำคาญนิดนึงแต่ว่าไม่พลาดแน่นอนนะฮะ ถ้าไลฟ์ไหนแจ้งแล้วไม่ใช่ ถ้าโพสต์ไหนแจ้งแล้วไม่ใช่ก็ปล่อยผ่านนะครับ <laughs> เนาะ ผมจะแจ้งเวลาคร่าวๆไว้แต่ว่าเวลาในการเดินทางจริงเนี่ยมันอาจจะคลาดเคลื่อนบ้างเนาะต้องขออภัยด้วยเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะเดินทางถึงกี่โมงแต่ว่าแจ้งเป็น guideline ไว้ นะครับเวลาอาจจะคลาดเคลื่อนหรืออาจจะเปลี่ยนแปลงบ้าง ตามกำหนดการเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย จะขึ้นอยู่กับเอ่อความสมัครใจของ ของทั้งผู้ผู้ท่องเที่ยวผู้เดินทางเนาะแต่อาจจะเราผู้จัดเนี่ยอาจจะ guideline คร่าวๆไว้ว่าอยากไปเที่ยวนี่ไหมอยากไปเที่ยวนั่นไหมนะครับ แค่นั้นเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ อย่างกับพรุ่งเอ่อช่วงบ่ายที่เราจะไปดิสนีย์แลนด์นะครับ ช่วงบ่ายที่เราจะไปดิสนีย์แลนด์ นะครับเราก็ ให้น้องได้เลือกเครื่องเล่นด้วยนะครับว่าอยากเล่นอะไร อยากจะทำกิจกรรมอะไรหรืออยากยังไงก็สามารถเข้าไปได้นะครับ เป็นป้ายเป็นภาษาจีนเนาะ ด้านบนนะฮะใครอยู่ ฮ่องกงก็พิมพ์มาได้นะครับว่าอ่านว่าอะไรป้ายด้านบนป้ายด้านซ้ายด้านขวานะครับด้านข้างเนาะ ครับอันนี้เราไม่ได้ทำ การบ้านมาขนาดนี้นะฮะ <laughs> โอเคป่ะเดินทางต่อครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในโซนที่ เป็นเอ่อเป็นที่โปร่งนะครับท้องจะโล่งๆเนาะเป็นที่เดินเหมือนเดินรับพลังงาน นะครับ พลังงานจากแสงแดดครับ โอเค ไป ปรับแสงลงนิดนึงนะครับ อุณหภูมิที่ฮ่องกงตอนนี้ประมาณยี่สิบองศานะครับเดินแบบสบายๆนะครับ เมื่อคืนก็ประมาณยี่สิบสี่นะครับ เมื่อคืนก็ประมาณยี่สิบสี่นะครับ เป็นอุณหภูมิในโรงแรมนะครับ แต่อุณหภูมิหน้างานอันนี้คือ นะฮะ เยอะอยู่นะครับ ฮะ
เอายังเอาคนเดียวเหรอ
อ่ะโอเคไปไล่ไปครับไล่ไปฮะ ไล่ไปครับ ไล่ไปแบบนี้เลยฮะเอ้า เอ้าเอาใหม่เอาใหม่ได้ยังได้ยัง
ฝึกสอนการทำโรนิน
โรโรนินครับ โรนินคือสไลด์สอง
เห็นว่าเนาะผู้เฒ่าเห็นไหม
นี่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 แบบนี้นี่นี่ โรนิน คล้ายๆกับโรบินฮูดอ่ะ
เอายัง อม ถูมันฮ้อน
เสื้อเขียว
ถูเลยไม่ได้ ปล่อยปล่อย ปุ๊บนี่ มาแล้ว ซื้อมาซื้อแต่หวย
สิบห้าวิ เอาฝั่งนี้ก่อนนะ สามสี่
เอาทำไมเป็นเพลงนี้วะ เมื่อกี้มันเป็นเพลงหนึ่ง ออกกับปาร์ตี้อ่ะ เราไปใส่อ่ะ
ที่ฮ่องกงก็จะ เป็นเมืองที่ตอนนี้นะฮะ ที่ฮ่องกงเป็นเป็นเมืองที่มีเมฆหมอกค่อนข้างเยอะอาจจะ